พี่น้อง สุกสุก ลูกสี ขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับชมด้วยค่ะเด้อยายสิขอเก็บ มะม่วงก่อนเลยค่ะเด้อ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะจะเก็บเป็นลูกสุกๆก่อนนะคะ ลูกสุกๆเขาจะเป็นสีม่วง ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ๆพวง พวง เนี่ยพี่น้อง เป็นสุกมันจะเป็นสีออกดำๆม่วงๆ ต้มน้ำเอาไปต้มน้ำพี่น้อง ยายสิเอา ไปต้ม ต้มน้ำเอาน้ำไว้ทานตอนเช้าๆพี่น้อง ต้มใส่กวดไว้แช่เย็นไว้ กินแล้วมีประโยชน์ เก็บมะม่วงพี่น้องเก็บมะม่วงสุกแล้ว มะม่วงนะมะม่วงอะไรนะมะม่วงหาวค่ะ ยายจะไปแปรรูปจะไปต้มน้ำนะพี่น้องเด้อสุกๆยายจะไปต้มน้ำ ปั่นเอาน้ำพี่น้องปั่นเอาน้ำ ไอ้อะไรนะ เอากรรไกรมาหนีบ ออกเป็นพวง พี่น้อง ลูกสุกๆพี่น้อง พี่น้อง สุก เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะจะเก็บเป็นลูกสุกๆก่อนนะคะ ลูกสุกๆเขาจะเป็นสีม่วง เปรี้ยวสุดๆสุกเยอะแล้ว พี่น้องทั้งนี้ก็สุกเยอะ ยายสิเอา ไปต้ม ต้มน้ำเอาน้ำไว้ทานตอนเช้าๆพี่น้อง ต้มใส่พี่น้อง ลูก แต่ต้องใช้ไอ้เนี่ยเก็บมะม่วงพี่น้องเก็บมะม่วงสุกแล้ว มะม่วงนะมะม่วงอะไรนะมะม่วงหาวค่ะ ยายจะไปแปรรูปจะไปต้มน้ำนะพี่น้องเด้อพี่น้อง ลูก แต่ต้องใช้ไอ้เนี่ยนะจะไป ปั่นเอาน้ำ ปั่นเอาน้ำด้วยค่ะเด้อขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจ ที่มารับชมนะคะ บ๊ายบายจ้า ก่อน พี่น้อง สุกสุก ลูกปั่นเอาน้ำด้วยค่ะเด้อขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจ ที่มารับชมนะคะ บ๊ายบายจ้า ก็ ใส่กระถางเลยใส่เอง ถังเลยพี่น้อง พี่น้องที่เขาสุกแล้ว ต้มน้ำเอาไปต้มน้ำพี่น้องให้ทุกท่าน เฮงๆปังๆทุกคนนะคะ เปรี้ยวสุดๆสุกเยอะแล้ว พี่น้องทั้งนี้ก็สุกเยอะ ใส่กระถางเลยใส่เอง ถังเลยพี่น้อง พี่น้องที่เขาสุกแล้ว ก็จะไป ปั่นเอาน้ำ ขวดไว้แช่เย็นไว้ กินแล้วมีประโยชน์ ให้ทุกท่าน เฮงๆปังๆทุกคนนะคะ แต่เขาก็เปรี้ยวแต่เราก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อย ไว้ดื่มตอนเช้า สุก ก็จะไป ปั่นเอาน้ำ อยากจะเก็บ ลูกที่ เป็นม่วงๆก่อนพี่น้อง อยากจะเอาไป ใส่กระถางเลยใส่เอง ถังเลยพี่น้อง พี่น้องที่เขาสุกแล้ว อยากจะเก็บ ลูกที่ เป็นม่วงๆก่อนพี่น้อง อยากจะเอาไปขวดไว้แช่เย็นไว้ กินแล้วมีประโยชน์ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับชมด้วยค่ะเด้อยายสิขอเก็บ มะม่วงก่อนเลยค่ะเด้อพวง พวง เนี่ยพี่น้อง เป็นสุกมันจะเป็นสีออกดำๆม่วงๆ ใส่กระถางเลยใส่เอง ถังเลยพี่น้อง พี่น้องที่เขาสุกแล้ว เห็นได้พี่น้อง ยายเก็บลูกสุกๆเขา ลูกสีชมพูเอาไว้ก่อนให้ทุกท่าน เฮงๆปังๆทุกคนนะคะ พี่น้อง สุกๆ ลูกสุกๆเลยกับเพิ่นกระสมได้พี่น้อง แต่ว่าสีเพิ่นนี่โอ้ยสวยเป็นตะหวานค่ะ แต่ว่าเปรี้ยว เปรี้ยวสุดๆแต่เขาก็เปรี้ยวแต่เราก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อย ไว้ดื่มตอนเช้า ยายสิเอา ไปต้ม ต้มน้ำเอาน้ำไว้ทานตอนเช้าๆพี่น้อง ต้มใส่ ปั่นเอาน้ำด้วยค่ะเด้อขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจ ที่มารับชมนะคะบ๊ายบายจ้า ก็ เปรี้ยวสุดๆสุกเยอะแล้ว พี่น้องทั้งนี้ก็สุกเยอะ ไข่อะไรนะ เอากรรไกรมาหนีบ ออกเป็นพวง พี่น้อง ลูกสุกๆขวดไว้แช่เย็นไว้ กินแล้วมีประโยชน์ สวัสดี ท่านผู้ชมนะคะสวัสดีทุกท่าน วันนี้ย่าจีผ้า ชม ขวดไว้แช่เย็นไว้ กินแล้วมีประโยชน์ ก็จะไป ปั่นเอาน้ำ แต่เขาก็เปรี้ยวแต่เราก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อย ไว้ดื่มตอนเช้า เพิ่นสุกเลยกับเพิ่นกระสมได้พี่น้อง แต่ว่าสีเพิ่นนี่โอ้ยสวยเป็นตะหวานค่ะ แต่ว่าเปรี้ยว เปรี้ยวสุดๆ เปรี้ยวสุดๆสุกเยอะแล้ว พี่น้องทั้งนี้ก็สุกเยอะ ยายสิเอา ไปต้ม ต้มน้ำเอาน้ำไว้ทานตอนเช้าๆพี่น้อง ต้มใส่เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะจะเก็บเป็นลูกสุกๆก่อนนะคะ ลูกสุกๆเขาจะเป็นสีม่วง ก่อน พี่น้อง สุกๆลูกสี ขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับชมด้วยค่ะเด้อยายสิขอเก็บ มะม่วงก่อนเลยค่ะเด้อ ก่อน พี่น้อง สุกๆลูกสุก ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ๆ